เฉลยคุยอะไรกัน โค้ชเซอร์เบีย สวมกอด ชัชชุอร พร้อมพูดภาษาไทย1 คำ ควันหลงหลังเกมที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทย เป็นฝ่ายแพ้ให้กับเซอร์เบียไปแบบสุดระทึก 2-3 เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่เมืองบราซิเลียประเทศบราซิลเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยหลังจบเกมได้ภาพของโจวานนี่กุยเดติโค้ชทีมชาติเซอร์เบียเดินเข้ามากอดชัชชุอรโมกศรีนักตบสาวไทยที่ทำ 21 คะแนนได้มากที่สุดในเกมนี้ของทีมพร้อมทั้งมีการพูดคุยกันเล็กน้อยก่อนที่บุ๋มบิ๋มจะยกมือไหว้ขอบคุณ ซึ่งในเวลาต่อมาก็มีคลิปเฉลยว่าโค้ชชาวอิตาลีวัย 50 ปีได้เดินเข้ามาปลอบใจชัชชุอรพร้อมทั้งพูดว่าผมชอบคุณนะผมชอบการเล่นของคุณก่อนที่จะพูดทิ้งท้ายเป็นภาษาไทยคำว่าโชคดีให้กับนักตบลูกยางสาวไทยถือเป็นมิตรภาพหลังเกมที่เกิดขึ้นหลังจบเกม ขณะที่กุยเดติโค้ชทีมชาติเซอร์เบียได้เปิดใจหลังเกมว่าการเล่นกับทีมไทยเป็นอะไรที่ยากเสมอ พวกเธอเล่นกันได้ดีมากเล่นกันด้วยจิตวิญญาณเล่นด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมเล่นอย่างมีคุณภาพ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งและผมขอบอกตรงนี้ว่าผมชอบทีมไทยมากๆสำหรับทีมชาติไทยมีโปรแกรมจะลงสนามเกมนัดสุดท้ายในสัปดาห์ที่ 2 พบกับโครเอเชียในคืนวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนนี้เวลา 0 นาฬิกา แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD